เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ ราคาเพียง 59,500 บาทเท่านั้นนะครับรถปี 2001 ครับสภาพยังสวยครับปียังใหม่ เจ้าของขายเองด้วยนะครับคันนี้เครื่องดีช่วงล่างดีมากครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าเกียร์ออโต้นะครับ รถเดิมๆจากโรงงานนะครับแอร์เย็นมากภายในสะอาด ไม่เคยแก๊สนะครับใช้งานดีครับขับทางไกลได้สบายเล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบๆนะครับ เนี่ยสนใจก็โทรติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้จะสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่สระบุรีนะครับถ้าชอบยังไงก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนนะครับประกอบการตัดสินใจคันนี้ 59,500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับสวยๆคุ้มๆครับถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันประจำทุกวันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับมีมาให้เลือกกันทุกวัน นะครับคันนี้ครับภายในยังสวยครับเบาะหนังสภาพดีแผงสวิตช์ลายไม้ ครับมีเบาะที่มี เขาเรียกอะไรนะครับเครื่องเล่นเสียงที่หัวเบาะนะครับเอาไว้ให้ลูกๆดูหนังกันได้นะครับ มีชุดเครื่องเสียงด้วยในตัวรถ ก็คุ้มๆครับราคานี้ก็ถูกกว่าหน้าเต็นท์ครับหน้าเต็นท์ก็ต้องมี 6-7 หมื่นนะครับ 70,000 กว่าอย่างเงี้ยครับ ห้องเครื่องยังเดิมๆครับติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่ครบๆไม่มีชนหนักครับสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ